สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรา อยากกินอะไรของแบบว่า แบบ หวานหวานมีแบบน้ำตาลเปรี้ยวๆอะไรแบบนี้ เราก็พยายามหาดูแล้วนะคะ เราเจอที่เซเว่นค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามันคืออะไร นี่ค่ะเป็นเยลลี่นะคะ น่ากินมาก น่ากินนะคะทุกคน เรามาลองทดลองชิมกันเลยนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นเยลลี่ใช่ไหมคะ อันนี้ครั้งแรกที่เราชิมเลยนะคะ มาลองส่องดูกันเลยนะคะ อุ้ยกลิ่นแอปเปิ้ลเขียวทุกคน แกะยากนิดหนึ่งนะอุ้ยตัวมันเหมือนแบบตุ๊กตามากเลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคนดู นี่ค่ะทุกคนให้น้องเป็นตุ๊กตาหมี ก็จะมีแม่แก้วนี่ค่ะน่ากินไหมคะเรามาลองชิมดูกันเลยนะคะ ว้าว คน เปรี้ยวอร่อยหวานมาก จะบอกให้เลยว่า เปรี้ยวข้างในจะเป็นใสๆแบบนี้ข้างนอกก็จะเป็นแบบ กัดหูน้อง อร่อยมาก นี่นะคะเรากินแล้วก็ ชิมกันเลยนะคะ ดูข้างหลังของน้อง ตัวนี้น่าจะมีชื่อ เนี่ยชื่อ อยู่ด้านหลังนะ ชื่อจอลลี่แลนด์ชื่อจอลลี่นะคะ กลิ่น ฟินมาก น้องแหว่งเลย ทนดูแหว่งไปครึ่งๆเลย น่ากินมากเลยทุกคน น่ากินนะคะ เปรี้ยว ถ้าเราทำ เปรี้ยวมาก เนี่ยค่ะ นี่เรามีเสื้อใหม่แล้ว นะคะ งั้นแค่นี้กันก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ถึง 99 บวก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 เลยนะคะ บ๊ายบาย